สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมดอกไม้นะคะ ข้างหลังนะคะ เป็นดอกกุหลาบ หอมนะคะ หอมสดชื่นนะคะ ดูนะคะ ดอกก็มีทั้งดอกเล็กและดอกใหญ่นะคะ ลืมดูนะ ลืมดูกล้อง เออ ถ่าย ถ่ายชิดหัวเกินไป ก็จะประมาณนี้นะคะ หอมมาก หอมมาก แล้วก็ดอกก็สีขาว หอมมากเลยนะคะ แล้วก็หนามก็ หนามก็คมมาก หนามแบบแหลมมากอะ ให้ดูนะคะ เยอะมากเป็นแถวเลยนะคะ เดี๋ยวจะเดินให้ดู สวยมากเลย แล้วก็หอมมากด้วยนะคะ ดูนะคะ โอ้ ตะวันแยงตาต้องใส่แว่น สวยมากดูนะคะ นี่นะคะ สวยสวยสวย หนามก็แหลมมากด้วยนะคะ มีคนเดินผ่านมา <laughs> เขาเห็นฉันกำลังถ่าย ถ่ายคลิปเขาก็เดินหลบ เออ เขาคงไม่อยาก ไม่อยาก ไม่อยากออกกล้องอะเนาะ เข้าใจ เข้าใจ ก็เหมือนเราแหละ สวยมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ อยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ อยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ กลิ่นหอมสดชื่นมากด้วยนะคะ จะให้ดูรอบๆบริเวณ เยอะมากนะคะ เป็นแถวเป็นแถวเลย ก็คือดอกอันไหนที่บานก่อนอ่ะ มันก็จะ มันก็จะโรยไปนะคะ อันนี้บานทีหลังเพื่อนก็เลย เพิ่งจะมานะคะ เพิ่งจะมา สวยมาก โอ้ย อยากเอาไปปลูกที่บ้านอีกแล้วนะคะ โรคจิตนะคะ สวยเนาะ เดี๋ยวกลับไปเอากระเป๋าก่อน เอากระเป๋าวางไว้เพราะว่ามันเกะกะไง เวลาสะพายอ่ะ เออ เอากระเป๋าวางไว้ถ่ายคลิป โอเค เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูดอกต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พามาเดินชมวิวอีกแล้วนะคะ เดินชมวิวนะคะ ข้างทางนะคะ ให้ดูดอกไม้นะคะ วันนี้อากาศดีมาก สิบเก้ายี่สิบ องศานะคะ กำลังเย็นสบายไม่ร้อน อากาศดี ก็เดินชมดอกไม้นะคะ ใกล้ๆบ้านแถวนี้เองนะคะ ให้ดูรอบๆนะคะ วันนี้นึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรนะคะ <laughs> ให้ดูไปละกันไม่ต้องพูดมาก <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ จะประมาณนี้นะคะ เดินถอยหลังก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเดินหันหลังมันจะมืด เดินผ่านมานะคะ เจอดอกไม้ข้างป่าหญ้านะคะ สวยมากเลย ต้นใหญ่ ใบใหญ่มาก เขาเรียกต้นอะไรอ่ะ ใครรู้จักบอกหน่อย ใบใหญ่มากดูสิ ใบใหญ่มาก ใบใหญ่มากเลยอ่ะ ดู ใบใหญ่เบ้อเร่อเลยดู ดูดอกสวยมากดูสิ เขาเรียกดอกอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะ ดอกอะไรคะทุกคน ใครรู้ช่วยบอกหน่อยสวยมากเลยอ่ะ แล้วก็ใบใหญ่มากด้วย แล้วก็ต้นใหญ่ด้วย นี่คือใบนะคะ ใบใหญ่มาก ดูสิ ใหญ่เวอร์ แล้วก็ไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้นเยอะแยะนะ อันเนี้ยเดินมาตั้งนานแล้วเพิ่งเคยเห็นต้นนี้แหละ เออ สวยมากเลย เดี๋ยวจะเทียบให้ดูระหว่างดอกไม้กับคนนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ ใครรู้จักว่าต้นอะไรช่วยบอกหน่อยนะคะ ดูนะคะ ต้นอะไรนะคะ ดอกสวยมากนะคะ แต่ไม่หอมนะคะ ไม่หอมเลย ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ แต่ดอกสวยมาก ดู ใครรู้ชื่อช่วยบอกหน่อยค่ะ ไม่รู้จักชื่อค่ะ สวยมากเลย ดูสิ ดูจะให้จะให้ดูใบนะคะ ใบใหญ่มาก ใบใหญ่เท่าหัว ใหญ่กว่าหัวอีกนะคะ ดูใบ เขาเรียกต้นอะไรอ่ะ สวยมากเลย อยากเอาไปปลูกที่บ้านอีกแล้ว <laughs> โรคจิต เห็นดอกไม้ที่สวยไม่ได้ อยากอยากเอาไปปลูกที่บ้าน ดูดูต้นนะคะ ดูดูต้น เออ ดูต้น แล้วดูดอก สวยเนาะ สวยมากเลย ดูสิ สวยจนไม่รู้จะบอกยังไง แต่เสียดายไม่มีกลิ่นหอมเลย เขาเรียกต้นอะไรอ่ะ ตัวเอง ถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ เออ ไม่รู้จักเดินผ่านมาแล้วก็เพิ่งเห็นนี่แหละ ตั้งแต่มาฟินแลนด์สามรอบเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ไม่รู้ดอกอะไร สวยเนาะ สวยอะ่ะ เดินมาเจอดอกสีชมพู นี่ สวยเหมือนสีเสื้อเลย สวยเนาะ แต่ว่าดอกมัน ดอกมันน้อยไป ดอกมันไม่ดกเหมือนอีต้นอื่นที่ที่เคยไปถ่าย มีเด็กมาเล่นด้วย เออ เนี่ย สวย เขาเรียกดอกอะไรก็ไม่รู้ แต่อันเนี้ยไม่หอมนะ ไม่หอมไม่หอม ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน เพราะว่าไม่ใช่ ไม่ใช่คนพื้นพื้นที่ ถ้าเป็นอยู่ไทยเราพอจะรู้จักชื่อเนาะว่าชื่ออะไรมั่ง แต่อยู่ที่นี่ไม่รู้จักชื่อสักต้นเลย รู้จักเป็นบางต้น สวยเนาะ สีชมพูนะคะ กำลังบานประปรายนะคะ แต่ดอกไม่ดก ดอกไม่ดก มันก็เลยทำให้ดู ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มีแต่ใบ